นอกจากเรื่องสถานการณ์ชายแดนซึ่งวันนี้ต้องถือเป็นเรื่องใหญ่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังติดตามเนี่ยนะครับ นั่นก็คือการจากไปของณัฐวุฒิ ปงรังกาหรือนัทปงเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวและผู้ประกาศข่าวของช่อง 8 หลังจากที่ทุกท่านคงทราบวันนี้คือกำหนดการเรียกบุคคลในบ้านพักเนี่ยนะครับเข้ามาสอบปากคำผมเอาที่บิ๊กก่อนก็แล้วกัน อย่างที่คุณผู้ชมทราบ ตัวของบิ๊กเองนั้นเนี่ยคือคนที่อยู่กับนัทปงเนี่ยเป็นคนสุดท้าย ล่าสุดเนี่ยบิ๊กเองเนี่ยเอาตั้งแต่ตอนเช้าเลยเขาเดินทางมาถึงที่สภ.บางกรวยเนี่ยนะครับจังหวัดนนทบุรี จริงๆเห็นบอกว่าบิ๊กเนี่ยมาถึงก่อนกำหนดด้วย แล้วตอนที่เดินทางมาถึงเนี่ยบิ๊กสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่หมวก โดยวันนี้เองเนี่ยบิ๊กมาถึงเนี่ยก็บอกกับทางผู้สื่อข่าวว่าเดี๋ยวขอคุยกับตำรวจก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้คือตอนที่บิ๊กมานะ เดี๋ยวลองขึ้นผังที่นั่งกันอยู่ในบ้านหน่อยก็ได้นะครับ5คนที่นั่งเป็นเก้าอี้ลองขึ้นมาประกอบสักนิดหนึ่งผมคงไม่ทวนแล้วเพราะว่าหลายท่านน่าจะทราบกันดีแล้วใครเป็นใครอะไรยังไงบิ๊กคือคนอยู่สุดท้ายบิ๊กเองเนี่ยได้เล่าให้ฟังใช่ไหมเบื้องต้น บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้เขาเครียดและกังวลกับกระแสข่าวที่ออกมา ตัวเองเลยตั้งใจจะมาพบกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและชี้แจงในประเด็นที่เกี่ยวข้อง ส่วนกรณีเรื่องของกล้องวงจรปิด เดี๋ยวจะได้ไล่เรียงให้ฟังด้วยเนี่ยนะฮะในวงจรปิดต่างๆเนี่ยที่บอกว่าทำไมนัทเองเนี่ยถ้า เขาจะคิดจากไปถูกไหมฮะ ทำไมเหมือนกับว่า ใช้คำว่า
คือเหมือนทำไมว่าบิ๊กเนี่ยสงสัยว่าตัวของนัทปงเนี่ยจะคิดสั้นเพราะว่าในกล้องวงจรปิดที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ จะเป็นลักษณะก็คือบอกว่าเหมือนแบบเหมือนพูดว่าไม่ตายหรอกประมาณนี้ก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงคิดว่าเขาจะคิดสั้นเจ้าตัวก็เลยบอกว่าสถานการณ์ตอนนั้นก็เข้าใจเป็นเรื่องส่วนตัวประจวบเหมาะกับนึกย้อนกลับไปว่าช่วงที่เคยมีปัญหาพี่นัทปงเนี่ยเคยพูดกับบิ๊กเอาไว้ว่า จะมีการลักษณะคือทำร้ายตัวเองด้วยสารบางอย่างเจ้าตัวก็เลยสันนิษฐานเอาณเวลานั้น
ก็คือเหมือนกับว่าก็พูดแบบประชดอะถูกไหมฮะก็พูดแบบประชดแต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องเดี๋ยวมีเสียงบิ๊กใช่ไหมครับลองฟังดูหน่อยฮะ
ครับ
ได้ไหมว่าสรุปแล้วยังไงอะจากที่เราพูดอะ
สักนิดนึงได้ไหมครับพอดีคนค่อนข้างสงสัยเรื่องของการเสียชีวิตของน้องนะครับ อันนี้พอตอบได้บ้างไหมหรือว่าอยากบอกอะไรน้องไหมอยากบอกอะไรใครไหมเพราะว่าตอนนี้คนถามเยอะเลย
อ๋อเดี๋ยวออกมาให้ข้อมูลนะครับขอให้ข้อมูลกับคุณตำรวจ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
นี่ฮะคือเอาจริงวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราเองที่นำเสนอมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้ตัดสินว่าทั้งหมดนี้น้องจะจากไปเองหรือน้องถูกทำร้าย
ครับ
อย่างที่บอกเราไม่สามารถตัดสินได้หรือจะไปชี้นำได้เพราะนั่นคือการพิพากษาคนไปซะก่อนเพราะแน่นอน หลักฐานจะเป็นตัวตอบสิ่งที่ทุกคนกำลังสงสัยมากที่สุดวันนี้ขอภาพตอนที่สอบบิ๊กในห้องหน่อยครับเห็นบอกว่าบิ๊กเองเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ตอนที่เขาถูกสอบอยู่ในห้องเนี่ยจริงๆวันนี้ไอซ์ก็ไปด้วยเดี๋ยวให้เล่าบรรยากาศให้ฟังเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยเปิดภาพเต็มๆเลยก็ได้ครับเขาค่อนข้างที่จะเครียดมีบางช่วงบางตอนที่บอกว่าบิ๊กเองเนี่ยก็เอามือถือให้ตำรวจตรวจสอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าใจว่าน่าจะให้ดูแชทที่ว่าได้พูดคุยกับนัทเนี่ยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นรวมทั้งอันนี้คาดการได้เลยว่าบิ๊กจะต้องตอบเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ว่าทำไมตอนที่นัทเสียชีวิตถึงบอกว่าเขากินยาถูกไหมฮะ
อืม ครับใช่
ทำไมบิ๊กถึงรู้ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่าบิ๊กตอบยังไงแต่คงเป็นคำให้การของบิ๊กกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมันมีช่วงหนึ่งซึ่งเห็นบอกว่าสอบบิ๊กไป6ชั่วโมงกว่าแล้วบิ๊กจะขอเข้าห้องน้ำถูกไหมครับไอซ์
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามบิ๊กอีกรอบหนึ่งว่าอยากจะชี้แจงอะไรหรือไม่บิ๊กตอบสั้นๆว่าเดี๋ยวผมจะออกมาบอกก็แล้วกันสังเกตสีหน้าบิ๊กในวันนี้บิ๊กดูค่อนข้างเครียดนะครับแล้วก็สวมหมวกใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าตลอดเดี๋ยวขอดูช่วงตอนที่บิ๊กเองเนี่ยออกมาเพื่อจะเข้าห้องน้ำ
อืมใช่ครับ
นักข่าวเองเนี่ยก็ได้มีการดักรอถาม
อืม
รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับแชทต่างๆ
สักนิดนึงได้ไหมครับพอดีคนค่อนข้างสงสัยเรื่องของการเสียชีวิตของน้องนะครับอันนี้พอตอบได้บ้างไหมหรือว่าอยากบอกอะไรน้องไหมอยากบอกอะไรใครไหมเพราะว่าตอนนี้คนถามเยอะเลย
เดี๋ยวออกมาให้ข้อมูลนะครับขอให้ข้อมูลกับคุณตำรวจนะ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
บิ๊กเองเนี่ยถูกสอบปากคำเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับหลังจากนั้น 17:40 น.เจ้าหน้าที่เองเนี่ยที่มีการสอบบิ๊กนานเกือบ10ชั่วโมงเนี่ยนะฮะได้เชิญบิ๊กลงจากชั้น3ไปชั้น2เพื่อพิมพ์ลายนิ้วมือคือเขายังไม่ได้ผิดอะไรนะแต่เป็นการเขาเรียกเก็บลายนิ้วมือเพื่อไปเทียบเคียงกับที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับและเห็นบอกต้องเก็บ
อืม ครับ
DNA ด้วย
ใช่ครับ
โดยทุกอย่างเป็นขั้นตอนทางกฎหมายบิ๊กเองบอกว่าผมพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและผมก็รู้สึกเสียใจไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ส่วนตัวเองเนี่ยพร้อมให้ความช่วยเหลือในวินาทีที่เกิดเรื่องกับนัทถูกไหมครับ
ครับ
ยืนยันว่าผม ไม่ได้เป็นคนทำร้ายเขา ไม่ได้เป็นคนทำร้ายเขาและที่สำคัญก็คือเรื่องทั้งหมดถ้ามีอะไรมากกว่านี้ขอให้เป็นการให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและให้ตำรวจเป็นผู้อธิบายจะดีกว่ามีเสียงบิ๊กนะฮะตอนเย็นที่เพิ่งผ่านมาครับ
ขออนุญาตนะครับทุกอย่างอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย
เห็นบอกว่าเดือนที่ผ่านมาพี่นัทมีการตัดพ้อเหรอคะว่าไม่อยากอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอรอฟังจากคุณตำรวจทีเดียวนะครับ
เราอยากตอนนี้เรารู้สึกว่าสังคมเข้าใจผิดเราอยากชี้แจงให้ตัวเองหน่อยไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอสรุปจากคุณตำรวจทีเดียวนะครับ
ถ้าเรารู้ว่ามีไซยาไนด์ทำไมเราไม่ห้าม ทำไมหรือไม่ห้าม
ขอโทษนะครับขอโทษนะ
ลงลงลง ทำไมเราถึงไม่ห้ามอะคะพี่ ในวันนี้เราอยากบอกอะไรพี่นัทไหมคะ
ขอโทษนะ
เราถูกกดดันอะไรไหม
ก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจครับแล้วก็เดี๋ยว ให้ความร่วมมือเต็มที่กับ ทาง ตำรวจ
เราเองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผม ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับผมเรื่องแบบนี้
ในตอนนั้นเราพยายามจะช่วยเหลือพี่นัทอย่างเต็มที่แล้วถูกต้องไหมคะ
ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับผมแล้วก็ ด้วยความ
ค่ะ ต่อเลยค่ะพี่
ครับผมก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับด้วยสติที่มีณตอนนั้นครับ
ในตอนนั้นเราเป็นคนแจ้งใช่ไหมคะว่ามีคนกินยาเกินขนาดก็คือเป็นพี่นัทถูกต้องไหม
ถูกต้อง
แล้วตอนที่มาเนี่ยตำรวจเขาได้ตรวจบ้านไหมคะพี่
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องบอกว่าวันที่เราไปฌาปนกิจก็คือเผาหลอกนัดเนี่ยนะครับที่เชียงรายจริงๆผมก็ได้มีโอกาสคุยกับบิ๊กนานพอสมควรได้คุยกับต้นด้วยถูกไหมครับ
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาก็ยืนยันคำเดิมว่าผมไม่ได้ทำจริงๆครับพี่แล้วสิ่งหนึ่งก็คือเขาเองเนี่ยดูเหมือนกับว่าสังคมเนี่ยไปตัดสินเขาแล้วผมย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า เราไม่ได้มีการไปตัดสินใครทั้งสิ้นทั้งหมดนี้ข้อมูลทั้งหมดวันนี้ไอซ์ก็ไปที่โรงพักเราส่งให้ตำรวจเลยแต่เดี๋ยวจะได้อธิบายว่าเพราะอะไรมันก็มีหลายเรื่องคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ครอบครัวเนี่ยเขาก็ได้อนุญาตให้เราเนี่ยได้ชี้แจงทุกเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่อยู่ผมหรือไอซ์จะออกมาพูดได้เองเนี่ยนะฮะแล้วหลายเรื่องเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้การจากไปของณัฐวุฒิพวกผมก็เสียใจแล้วก็เสียใจมากด้วยแล้วมันมีคำถามเกิดขึ้นถูกนำเสนอไปต่างๆมากมายเลยมีทั้งจริงและไม่จริงผมว่าวิธีที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ผมรู้และมันเป็นเรื่องจริงผมไอซ์หรือแม้แต่ทีมข่าวเราควรต้องบอก
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเอาเรื่องต้นก่อนก็แล้วกันปรากฏต้นก็คืออีกคนหนึ่งต้นเนี่ยคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยและเป็นคนที่เดินออกไปถ้าจำได้วงจรปิดทีมงานเดี๋ยวเอาวงจรปิดเอาภาพหน้าบ้านก่อนนะของต้นน่ะที่ว่าออกไปข้างนอกตอนเช้าแล้ววนกลับมาใหม่ถูกไหมฮะ
6:50 น.ภาพกล้องด้านหน้าบ้านต้นเนี่ยจะมีการออกจากบ้านไปรอบแรกแล้วก็ที่เขาอ้างว่าเขาลืมของเขาก็เลยกลับมาใหม่รอบที่2
เดี๋ยวลองเปิดคลิปตัวนั้นขึ้นมาคู่ขนานกันก่อนกันแล้วกันเนี่ยนะฮะเพราะวันนี้ต้นเองเนี่ยตอนที่เราไปเชียงรายก็ยังถามต้นอยู่เหมือนกันว่าต้นจะไม่ไปไหนนะต้นจะต้องมาพบกับตำรวจใช่ไหมต้นก็ยืนยันว่าผมจะมาครับพี่แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมก็ยืนยันว่าผมก็ไม่รู้จริงๆว่านัด เขาไป รับสารไซยาไนด์
ครับ
เขายืนยันตามนี้แต่เขารู้มาก่อนว่านัดมีสารไซยาไนด์
ใช่ครับ
และมีแต่เขาก็ยอมรับว่าเขาพลาดตรงที่ว่าเขาชะล่าใจเพราะคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
จนกระทั่งเกิดเรื่องวันนี้ตอนที่ต้นมาเนี่ยบางกลวยเนี่ยต้องยอมรับต้นเครียดมากต้นไม่ปริปากไม่พูดคุยอะไรเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งสุดท้ายเลยเห็นบอกว่าเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาถูกไหม
ใช่ครับ
ต้นก็พูดสั้นๆเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวลองฟังตอนต้นชี้แจงบ้างครับ
สอบอยู่ประมาณ5ชั่วโมงฮะหลังจากที่ออกจากห้องสอบแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าต้นก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ต้นยืนยันบอกว่าต้นเองเนี่ยก็คือกับนัทปงเนี่ยรักกันดีแล้วยืนยันว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำใจไม่ได้กังวลเหมือนกันตนเองเนี่ยไม่รู้จะกังวลเรื่องอะไรก่อนแต่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้ตำรวจไปหมดแล้วหลังจากนั้นนักข่าวพยายามจะสอบถามเพิ่มเติมแต่ต้นบอกว่าพอแล้วครับ
ให้ คำให้การให้กับตำรวจ ข้อมูลทุกอย่างที่ผมมีที่ผมรู้นะครับก็คือให้ข้อมูลความจริงทุกอย่างแล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่างที่ดีเลยนะครับตอนนี้ก็รอสรุปสำนวนของตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอถาม
ตอนนี้ก็คือผมให้การกับตำรวจไปหมดแล้วทุกอย่างจริงๆหมดเลยทุกอย่างหมดเลย ข้อมูลทุกอย่างเดี๋ยวรอสรุปสำนวนแล้วก็เดี๋ยวคุณนักข่าวทั้งหลายก็ไปตามกับตำรวจอีกทีหนึ่งเนาะ
พี่ต้นอยากจะมีการชี้แจงอะไรไหมเพราะว่าตอนนี้สังคมก็มีการพุ่งเป้ามาที่เรา
ตอนนี้ยังครับผม ก็คือผมก็เป็นเพื่อนรักไอ้นัทเนาะก็ นักข่าวช่อง8ทุกคนอาจจะรู้จักผม ดีด้วยซ้ำเนาะ ก็ผมไม่มี ทางไม่มีวันเสียใจหรอกผมเสียใจอยู่เนาะก็ ถึงช่วงนี้ผมก็ยังทำใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมันเท่าไหร่นะครับ
ครับแล้วตอนนี้เรากังวลยังไงบ้าง
ก็ไม่มีกังวลไม่มีเพราะว่าผมให้ข้อมูลทุกอย่างเป็นความจริงทุกอย่างนะครับ
อันนี้ก็คือทางต้นเนี่ยก็คือคนที่ออก ไปเนี่ยก็คือมีโอออกก่อน
ครับ
แล้วก็อ
อ๋อ
ออกตามแล้วก็มาเป็นต้น
ใช่ครับ
แล้วบิ๊กเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วก็วิ่งลงมาแล้วก็เจอร่างของนัทล่าสุดครับโอกับอวันนี้ก็ไปพบตำรวจด้วยเช่นเดียวกันโดยทั้งคู่เดินทางถึงสภ.บางกรวยตั้งแต่เช้าแล้วก็ผมเอาย่อๆเลยก็แล้วกันหลายท่านเองเนี่ยคือน่าจะได้ฟังก่อนหน้านี้แล้วแหละเพราะเราเองเนี่ยก็ได้คุยกับโอแล้วก็อ ลองดูภาพสักนิดหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เวลาให้การกับตำรวจเนี่ยเห็นบอกกี่ชั่วโมงนะ
ประมาณ 4ชั่วโมงครับทั้งสองคนนี้แล้วก็มีการออกมาให้พูดคุย
นี่ ก็เกือบประมาณ4ชั่วโมงแล้วก็ตอบสั้นๆคือยืนยันเนี่ยนะครับทั้งโอแล้วก็อบอกว่าคือในวันที่ไปกินข้าวด้วยกันคือ30พฤศจิกายน
ใช่ อืม
มันไม่มีท่าทีใดๆเลยถูกไหมฮะว่านัทเนี่ยจะตัดสินใจจากไป
ใช่ครับ อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยโอกับอเขาก็จะไม่พาดพิงถึงคนอื่น
อืม
ถูกไหม
ครับก็
ส่วนนักข่าวพยายามถามเรื่องไซยาไนด์ว่ารู้มาก่อนไหมโอก็ขอว่าชี้แจงกับตำรวจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นลองฟังสั้นๆกันแล้วกันโอกับอตอนที่นักข่าวได้มีการสอบถามหลังจากให้การกับตำรวจเสร็จเห็นบอกว่าหลักฐานการพูดคุยที่เคยคุยกับนัท ทั้งคู่ซึ่งต่อให้เขาเป็นพนักงานที่นี่เขาก็พร้อมส่งให้กับตำรวจเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับใช่
เดี๋ยวมีเสียงโอกับอนะฮะลองฟังดูสักนิดหนึ่งครับ
เรียกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีใครอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นบ้าง
ครับ
มี ก็ประมาณนี้ค่ะไม่ได้มีอะไรมาก
แล้วในเหตุการณ์วันนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับตั้งแต่นัดกลับบ้านไปอ่ะ
ขออนุญาตให้ข้อมูลกับทางตำรวจอย่างเดียว เนาะ
ฮะ
ขออนุญาตถามย้อนไปนิดหนึ่งในวงที่เรากินข้าวกันเนี่ยวันนั้นมีการทะเลาะกันหรือมีการจั่วหัวประเด็นเรื่องที่แบบนำไปสู่การผิดใจ
ตอนที่พี่อยู่ไม่มีค่ะเป็นการคุยกัน ดื่มกันปกติแล้วก็คุยกันเรื่องงานแล้วก็ หลังจากพี่กลับพี่ไม่รู้แต่ว่าตอนที่พี่อยู่ไม่มีค่ะยืนยันว่าไม่มี
โมเมนต์นั้นทุกคนอารมณ์ก็คือปกติ
ปกติค่ะ
ดีมันไม่มีปัญหาอะไรกันใช่ไหม
ไม่มีสัญญาณใดๆ
ไม่มีสัญญาณไม่ได้พูดเรื่องการฆ่าตัวตายหรืออะไร
นี่ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ผมก็ต้องยืนยันนะครับว่าการทำหน้าที่ของพวกเรานั้นเพราะเขาคือน้องเขาคือพี่ของไอซ์เขาคือเพื่อนขององค์กรช่อง8เราทำทุกอย่างทั้งหมดเพื่อหาความจริงและผมต้องบอกกันว่าตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยที่น้องเสียชีวิตตอนนั้นไม่มีใครคิดหรอกครับว่ามันจะมีไซยาไนด์อยู่ในกายน้องแล้ววันที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาใครจะนึกว่าอยู่ๆจะมาเจอไซยาไนด์วันที่ชันสูตรออกมาถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าอันนี้ผมก็เล่าแล้วก็คือว่าเพื่อนในวงตัดภาพไปที่โอกับอก่อนก็ได้ครับคุณผู้ชมฮะเพื่อนในวงเนี่ยเขาก็เลยมาบอกว่าพี่พุทธ นัทเคยพูดถึงเรื่องไซยาไนด์
อืม
แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วนัทเคยพูดอย่างที่เมื่อวานเนี้ยเรามีการไปสอบถามคนที่รู้จักนัทที่เป็นเพื่อน
อืม ครับ
ต้องบอกก่อนนะบางคนบอกอ้าวแล้วทำไมเขาไม่บอกพี่พุทธคุณผู้ชมครับการใช้ชีวิตของคนเนี่ยต่อให้ผมรักเขามากขนาดไหนในฐานะน้อง เวลาท่านอยู่กับครอบครัวท่านเลือกจะพูดแบบหนึ่งไหมกับครอบครัวเวลาอยู่กับวงเพื่อนท่านก็จะพูดแบบหนึ่งไหมนัทเขาก็คงเหมือนกันอยู่ในวงของการทำงานพี่ชายเขาคุยอีกแบบหนึ่งแต่อยู่ในวงของไอซ์เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาคุยกับไอซ์ก็อีกแบบหนึ่งคือเรื่องงานแต่พอเขาคุยกับโอโอก็จะเป็นเรื่องเฮฮาละเพราะนั้นการให้ข้อมูลเนี่ยมันจึงสิ่งที่นัทเขาเลือกให้ข้อมูลมันจึงไม่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาเคยให้ข้อมูลกับโอจริงๆว่าเขามีไซยาไนด์
อืม
ถูกไหมวันนี้โอเนี่ยก็เลยต้องไปแสดงตัวกับทางตำรวจว่า
ใช่ครับ
ได้ยินมาเมื่อไหร่แล้วก็จริงๆแล้วโอเองก็บอกกับเราด้วยซ้ำว่าไซยาไนด์เนี่ยยังอยู่ที่บ้าน ล่าสุดเนี่ยวันนี้จากการสอบปากคำทั้งหมดเลยเนี่ยนะ ผมถึงได้บอกว่าผมเองก็ไม่ได้เข้าข้างลูกน้องผมเพราะผมก็คาใจไม่อย่างนั้นวันที่นัดเสียชีวิตเนี่ย ผมเองเนี่ยไม่ถามคนในบ้านหรอกว่าเกิดอะไรจนเรารู้เรื่องไซยาไนด์แล้วก็ยังถามพวกเขาเลยว่าทำไมไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกทุกคนเองเนี่ยทั้งโอทั้งอทั้งบิ๊กทั้งต้นบอกผมไม่นึกไงพี่ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้กัน ล่าสุดอะสรุปภาพรวมการสอบปากคำก่อนแต่ละคนโดนสอบไปเท่าไหร่เนี่ยนะฮะอะลองดูสักนิดหนึ่งอะ4คนก่อนเลยครับอะขึ้นภาพหน่อยนี่
เนี่ยแต่ละคนนะก็คือบิ๊กเองเดินทางมาเป็นคนแรกมาตั้งแต่ 8:30 นถูกสอบปากคำไป 9 ชั่วโมง 10 นาทีออกจากห้องสอบปากคำ 17:40 น.
ส่วนโอเองเนี่ยเข้าห้องสอบปากคำตั้งแต่ 10 โมงครึ่งออกมา 14 นาฬิการวมเวลาก็คือ 3 ชั่วโมงกับอีก 30 นาที เช่นเดียวกันอเวลาเดียวกันเลยฮะ 10 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 ใช้เวลาในการสอบปากคำ 3 ชั่วโมง 30 นาที และต้นถูกสอบ 5 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นครับ
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้วันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าไอซ์ก็ต้องไปด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเองอันนี้ผมต้องเรียนจากตามตรงเลยนั่นก็คือหลังจากที่น้องเสียชีวิตเราไม่ไว้ใจใครในบ้านและที่สำคัญก็คือตอนที่เราเนี่ยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งถ้าใครได้ตามเมื่อวานน่าจะทราบกุ๊กใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
กุ๊กนามสมมุติเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปในวันที่น้องเสียชีวิตและเขาก็เป็นเพื่อนที่นัทเนี่ยรักมากปรากฏกุ๊กก็เลยไปถามบิ๊กว่ามือถืออยู่ไหนเพราะกุ๊กอยากรู้บิ๊กก็เลยยอมบอกรหัสให้กับกุ๊กถูกไหม
ใช่ครับ
กุ๊กก็เลยเอากลับมาเก็บแล้วก็ไปปรึกษาแม่ จนในที่สุดคุณแม่เองเนี่ยเขาก็กังวลแล้วคุณแม่เนี่ยก็บอกเราว่าเขาก็ไม่ไว้ใจใครสุดท้ายเขาก็ให้ไอซ์เนี่ยเป็นคนที่เก็บทั้งหมดเอาไว้อันนี้ต้องบอกเลยแล้วคุณแม่อนุญาตทั้งหมดเพื่อขอตรวจสอบเรื่องนี้ไม่ได้เราพละการนะครับอันนี้ผมยืนยันเดี๋ยวลองเปิดภาพไอซ์แล้วก็เจาะไอซ์สักนิดนึงก็แล้วกันเพราะวันนี้ไอซ์ก็ไปให้ข้อมูล
ครับ ใช่
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้ววันนี้ไอซ์เนี่ยไปพบตำรวจก็นานกันนะหลายชั่วโมง
ไอ้ถูกสอบปากคำอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงฮะแล้วก็ตำรวจก็มาเก็บเรื่องของพวก DNA เรื่องของพิมพ์ลายนิ้วมือคือทำทุกอย่างตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วก็เราก็ให้ความร่วมมือเขาทั้งหมดสิ่งหนึ่งก็คือวันนี้หลักๆคือเรื่องของโทรศัพท์มือถือของพี่นัทไอก็ต้องมีการเอาไปมอบให้ด้วยเพราะว่าคุณแม่เองก็ฝากมาว่าอันนี้คือหลักฐานหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็อยากได้และคุณแม่ก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบมือถือของลูกแม่ก็เลยมีการเอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรบ้างที่ไออาจจะได้เห็น อะไรบ้างที่ไออาจจะได้รู้มาหรือบุคคลต่างๆที่ไอมีโอกาสไปได้คุยมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเราสงสัยตรงไหนไหมมันมีอะไรที่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบต่อหรือเปล่า
ไอก็ได้เล่าไป
เล่าไปทั้งหมด
คืออันนี้ต้องขอบคุณทางทั้งท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านผู้การจังหวัดนนท์ใช่ไหมรวมทั้งในตำรวจต่างๆที่ต้องการคลี่คลายคดีนี้อีกอันหนึ่งอะไอเรื่องของกุญแจที่มีการพูดถึงกันเนี่ยสุดท้ายวันนี้ตำรวจเองเนี่ยเขาจะเลื่อนรอครอบครัวถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับเลื่อนก็คือไปวันที่ 11 คือข่าวมันออกตอนเช้าเนี่ยก็บอกว่ามีการนัดหมายคือตำรวจเนี่ยนัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละบอกว่าจะมาวันนี้นะช่วงประมาณเที่ยงซึ่งเรายืนยันว่าถ้าเกิดคนจะเปิดบ้านก็ควรจะเป็นญาติของพี่นัทถือกุญแจมาแล้วไปไขเปิดปรากฏก่อนที่ไอ้จะเข้าไปโรงพักมันมีข่าวออกมาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกนะตอนนี้คือไม่สามารถเปิดบ้านได้เนื่องจากว่าไอ้สารวัตรไม่ได้เอากุญแจมาจากเชียงรายตีความไปได้ว่าเหมือนไอ้ลืมกุญแจหรือเปล่าอ่ะ
คือเหมือนไอซ์ถือต้องบอกก่อนทั้งผมทั้งไอซ์ไม่มีใครได้แตะกุญแจ
ไม่เคยจับ
ไม่เคยจับครับแล้วอย่างที่บอกเราเองเนี่ยวันที่เข้าไปในบ้านของน้องคือวันที่ครอบครัวเขาอยู่นะครับก็คือพี่ไปคือวันที่ 3 ธันวาคือตอนตี
วันที่ 3 ตอนตี 2
2ไปเพราะโอบอกว่าพี่พุทธหนูขอสารภาพว่าที่บ้านของเขามีไซยาไนด์ นั่นแหละครับที่เราไปตอนตี 2คุณพ่อคุณแม่อยู่บนชั้น2และก็มีเพื่อนของนัทอยู่
ใช่ครับ
ประเด็นก็คือไม่ได้จับกุญแจบ้านการจะเปิดบ้านเข้าออกบ้านทั้งหมดเนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่ที่ครอบครัวเขา
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับครอบครัวเขาเท่านั้นที่จะมาไขบ้านประเด็นคืออันนี้จะด้วยอะไรก็ตามแต่ผมเนี่ยได้เล่าไปในรายการพุทธทอล์กก็คือตอนแรกไอซ์เข้าใจว่าอยากให้ญาติฝากกุญแจมาจากเชียงรายซึ่งไอซ์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วถูกไหม
ครับ
อยู่ๆจะฝากกุญแจมาจากเชียงรายเนี่ย แล้วเราจะไปไขได้ยังไงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในบ้านเขามีอะไร
ครับ
ยังไงวันนี้เรื่องกุญแจ
คือก็เลยบอกว่าพอข่าวมันออกไปว่าไอซ์ไม่ได้เอากุญแจมาคนอาจจะไปตีความนะก็คิดไปเลยว่าตีความว่าเอาเมื่อวานก็เลื่อนวันนี้ก็เลื่อนเลื่อนเพราะอะไรเพราะไอซ์สารวัตรลืมหยิบกุญแจมาจากเชียงรายกลายเป็นว่าเดี๋ยวคนจะมาด่าแล้วว่าทำไมไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบไอซ์ก็เลยบอกขอชี้แจงเรื่องนี้หน่อยยืนยันตั้งแต่ต้นเพราะไอซ์คุยทั้งเจ้าของคดีคุยทั้งผู้กำกับคุยทั้งระดับรองผู้การไอซ์ยืนยันตรงกันว่าเดี๋ยวจะให้ญาติถือกุญแจมาที่กรุงเทพมาที่บ้านพี่นัทแล้วไปเปิดส่วนไอซ์เนี่ยทีมข่าวอาจจะส่งไปอันนี้ไอซ์ไม่เกี่ยวข้องแล้วแต่เป็นตัวกลางในการประสานระหว่างญาติกับเจ้าหน้าที่ให้อันนี้ต้องยอมรับว่าคุณแม่บางทีเขาอาจจะไม่สะดวกวุ่นวายกับงานอยู่
วุ่นวาย คุณแม่เครียดมากประเด็นก็คือที่เราต้องคุยแทนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะครอบครัวเขาไม่อยากให้คุณแม่เสียใจตอนนั้นกำลังทำงานศพลูก
ครับ
แล้วอยู่ๆถ้ามานั่งถามทวงกุญแจกันเนี่ยจิตใจแม่ก็บอบช้ำเพราะฉะนั้นไอซ์เนี่ยผมเห็นมาตลอดเขาก็เลยเหมือนกับคุยให้และบอกไม่มีใครแตะกุญแจเลยจนกระทั่งแม่เนี่ยก็เลยเหมือนกับญาติๆเขาขอร้องว่าเขามาไม่ได้จริงๆคุณตำรวจเขาขอมาวันที่ 11 จนข่าวออกมาเหมือนกับไอซ์ถือหรือไม่ไอซ์ไม่ยอมเอากุญแจมาจากที่เชียงรายก็ต้องยืนยันว่าเราไม่สามารถเอากุญแจมาจากเชียงรายได้เพราะเราไม่ใช่ญาติของเขาเราคือแค่คนประสานสุดท้ายวันนี้ไอซ์ก็เลยชี้แจงว่าตำรวจก็เลยเข้าใจใช่ไหมในวง
11 ครับ ครับ ใช่ก็เข้าใจไอ้ก็เข้าไปพูดกับในวงของเจ้าหน้าที่ด้วยก็ยืนยันบอกว่าส่วนของไอ้เป็นแบบนี้จริงๆเพราะไอ้บอกว่าถ้าของเขาหายหรือถ้าเจ้าหน้าที่อยากจะเอาอะไรไปตรวจสอบใครจะเป็นผู้มีอำนาจบอกว่าให้เอานี้ไปได้ไอ้ก็บอกไอ้ตอบไม่ได้นะเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นก็คือวันที่ 11 อันนี้ตำรวจเข้าใจ
11 หมายใหม่ใช่ครับ
ล่าสุดวันนี้อาจเดี๋ยวให้ฟังตำรวจชี้แจงก่อนนะฮะปรากฏว่าวันนี้ทางด้านท่านพลตำรวจตรีอัตพลใช่ไหมครับท่านรองผู้บัญชาการภาคหนึ่งพลตำรวจตรีอัตพลอนุสิทธิ์เดี๋ยวเปิดภาพท่านขึ้นมาเต็มๆเลยก็ได้ครับในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านก็ได้พูดถึงบอกว่าการสอบปากคำพยานทั้งหมดวันนี้คือ5ปาก4คนคือในบ้านบวก1คือไอซ์สารวัตรท่านก็บอกว่ายังเหลืออีก1คนพร้อมกับคุณหมอชันสูตรพลิกศพ1คนในที่นี้เข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นอักษรย่อกอไก่
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมครับขอเปิดแชทกอไก่หน่อยกอไก่ที่คุยกับน้องนัทถูกไหมฮะและมันมีเรื่องของสารไซยาไนด์เกิดขึ้นแชทกอไก่นะครับที่คุยกับน้องนัท
ครับ
ซึ่งเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกสอบ
ใช่ครับ
และประเด็นทั้งหมดเนี่ยคือบุคคลที่ใกล้ชิดนัทเองเนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องเรียกคุยทั้งหมดเนี่ยนะครับและขณะเดียวกัน คนที่ไปเกี่ยวข้องในเรื่องของไซยาไนด์อันนี้ก็จะต้องถูกเชิญมาสอบด้วยรวมทั้งคุณหมอพลตำรวจตรีอรรถพลท่านบอกว่าตอนนี้เรายังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้งแต่เราได้รับข้อมูลจากคนใกล้ชิดว่าก่อนหน้านั้น1 เดือนณัฐวุฒิเคยพูดว่าเขาไม่อยากอยู่แล้วและเขามีสารไซยาไนด์ส่วนการทำร้ายตนเองนั้นมาจากสาเหตุใดอันนี้ขอสอบปากคำทั้งหมดให้เสร็จสิ้นและเดี๋ยวเราจะได้สรุปกันอีกครั้งหนึ่งท่านรองอรรถพลยังบอกด้วยนะครับว่าประเด็นบุคคลที่ใกล้ชิดในณัฐวุฒิติดใจเรื่องการตรวจสอบที่เกิดเหตุ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะฮะภาพที่บ้านหน่อยก็ได้ฮะทางขวามือพนักงานสอบสวนได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตั้งแต่วันแรกแต่เนื่องจากตอนนั้นเรายังไม่ทราบสาเหตุการตายว่าเกิดจากสารพิษเรามีการกันสถานที่เกิดเหตุเอาไว้เมื่อทราบว่ามีสารพิษในที่เกิดเหตุจึงประสานญาติเข้าตรวจค้นตั้งแต่แรกตั้งใจว่าจะเข้าตรวจค้นในวันนี้ด้วยซ้ำแต่ญาติติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดก็คือพิธีศพทางตำรวจจึงเลื่อนไปวันที่ 11 ท่านรองบอกว่าที่ผ่านมาตำรวจมีการประสานเพื่อขอกุญแจเพื่อจะส่งผ่านตำรวจจากจังหวัดเชียงรายแต่เข้าใจดีว่าญาติประสงค์อยากจะลงมาร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยเพราะเป็นการเสียชีวิตของคนในครอบครัวข่าวที่นำเสนอออกไปนั้นอาจจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ผู้เสียชีวิตและครอบครัวตำรวจเข้าใจประกอบกับรหัสล็อกประตูบ้านทางญาติมีการเปลี่ยนรหัสจากณัฐวุฒิที่เคยตั้งไว้
ใช่ครับ
เราก็เลยนัดมากันใหม่วันที่ 11 นะครับ ส่วนภาพวงจรปิดต่างๆซึ่งเราเองได้นำเสนอไปแล้วในรายการพุทธทอล์กท่านก็บอกว่าเราได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องในประเด็นนี้เอาไว้ด้วย ทั้งเรื่องที่ทำไมบิ๊กถึงบอกว่าทำนองว่าตายอะไรนะไอ้
เหมือนแกล้งเหมือนประชดบอกว่าไม่ตายหรอกอย่าสำออยให้ขึ้นไปนอนข้างบนหรือบางครั้งมีการพูดทำนองว่าพูดกับต้นนะบอกว่าเดี๋ยวออกไปก่อนออกไปไปดูหน่อยนะเผื่อจะตาย
นี่ ท่านก็บอกว่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบถูกไหมฮะ
ครับ
ต้องดูเจตนา ฟังเสียงตำรวจก่อน
พนักงานสอบสวนก็ตรวจพยานหลักฐานพอสมควรนะครับแต่พอ ในขณะนั้นเนี่ยเนื่องจากยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร นะครับก็พอรู้ผลตรวจจากแพทย์นะครับ พนักงานสอบสวนจะเข้าไปตรวจซ้ำก็ติดขัดตรงที่ว่าญาติเนี่ยมีการปิดบ้านแล้ว แล้วก็เอาศพไปทำพิธีซึ่งเราประสานจริงๆเรานัดหมายจะเข้าตรวจวันนี้ แต่ว่าเขาติดทำพิธีอยู่นะครับซึ่งวันนี้เราก็เตรียมพอถอเตรียมอะไรมาครบแล้ว แต่ว่า จริงๆนัดไว้วันนี้ แต่ทางญาติเนี่ยขอเลื่อนเป็นวันที่11อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เกิดจาก คนใกล้ชิดผู้เสียชีวิตนะครับมีความสงสัย นะครับแล้วก็เอาไปตรวจ นะครับแต่จากการสอบสวนแล้วเนี่ย ยาตรงนี้ยังอยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆเราจะเข้าไปเก็บวันนี้แหละ แต่ว่าติดตรงที่ว่า ญาติเนี่ยเขาปิดบ้านไว้แล้วก็ยังไม่สามารถ
อันนี้คือพูดถึงเรื่องไซยาไนด์และเดี๋ยววันนี้เราจะได้ชี้แจงด้วยเพราะทั้งหมดนี้อย่างที่บอกผมเนี่ยตอนนี้จะไม่โทษใครเลยเพราะเมื่อตำรวจเองเนี่ยได้อธิบายเรื่องนี้แล้วเขาบอกพร้อมจะตรวจสอบทั้งหมด
อืม
เรื่องของวันที่นัดตายคือ30พฤศจิกายน
ใช่ครับ
ย้ำนะครับวันนั้นไม่มีใครรู้เลยว่ามันเกิดไซยาไนด์ถูกไหมฮะ
อืมใช่
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในวันนั้นเนี่ยเอาจริงตำรวจไม่ได้เข้าไปเก็บทุกอย่างถูกไหม
อืม
แล้วญาติเขาเนี่ยก็สามารถกลับเข้าไปนอนได้ในบ้านญาติเนี่ยกลับเข้าไปนอนได้เลยนะฮะในห้องนั้นญาติก็เข้าไปนอนด้วย
ใช่ ใช่ห้องที่เจอนัด
ห้องที่เจอนัดเลยครับทีมงานขึ้นผังห้องหน่อยก็ได้ครับผังห้อง เพราะฉะนั้นตำรวจเองเนี่ยไม่ได้มีกันที่เกิดเหตุนะฮะ
ครับ
ผมต้องย้ำตรงนี้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยทุกคนจะเข้าใจผิด
อืม
แล้วญาติเขาก็จะเสียหายด้วยเพราะในวันที่น้องตายเนี่ยเอาขึ้นผังห้องอ่ะเจาะไว้ครับนี่ ประเด็นก็คือว่า30 พฤศจิ
ครับ
30 พฤศจิเนี่ยคุณผู้ชมครับณตอนนั้นตำรวจมาถึงปุ๊บเก็บศพน้องออกไป
อืม
ก็เปิดบ้านเลย
ครับ
พอเปิดบ้านเสร็จญาติเขาก็เข้ามานอนถูกไหมญาติพี่น้องเขาเนี่ยเขาก็มาคุณพ่อคุณแม่ก็มาห้องสีแดงในจุดที่เกิดเหตุญาติก็เข้าไปพัก
ใช่ ถูกต้อง ไปนอนครับ
ไปนอนฮะเพราะไม่ได้มีกันนะฮะ
อืม
ย้ำนะฮะไม่ได้กันด้วยนะฮะผมเข้าใจว่าตำรวจก็ไม่คิดว่าเป็นไซยาไนด์ไง
ใช่ครับ
พวกเราก็ไม่คิดไง
อืม
ถูกไหมจนกระทั่งคนในวงนั่นแหละมาบอกว่ามันเป็นไซยาไนด์
อืม ครับ
เดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังเพราะนั้นอันนี้ต้องขอความเป็นธรรมให้ครอบครัวนัดด้วยถ้าบอกว่ากันที่เกิดเหตุ ผมชี้แจงแทนแม่กับพ่อเขาไม่ได้กันครับ ครอบครัวเขาเข้าไปนอนในห้องเพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดเรื่องนี้และผมก็ให้ความเป็นธรรมตำรวจผมว่าตำรวจก็ไม่รู้อะถูกป่ะ
อืมครับ
ใครมันจะไปรู้ถูกไหมจนกระทั่งมารอยต่อ2 ถึง 3 พวกเราก็เลยมารู้ว่าอ้าวเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม ครับ
ล่าสุดกอไก่เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะที่จะต้องถูกเรียกสอบ